สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆ พี่ๆน้องๆชาว ชาวอะไรดี JOJO DIY Channel นะฮะ ก็วันนี้มาซ่อมแท็บเล็ตจีนแดงนะฮะ ซ่อมก็คือจริงๆไม่ใช่ซ่อมเนาะ modify นะครับ คือแบตมันเสื่อมแล้วนะครับ แบตมันเสื่อมนะฮะ ก็เลยใช้แบตเตอรี่หนึ่งแปดหกห้าศูนย์ครับ เห็นไหมครับ หนึ่งแปดหกห้าศูนย์นะครับ นี่นะครับ หนึ่งแปดหกห้าศูนย์ หนึ่งก้อนนะฮะ แล้วก็ใช้วงจร power bank เก่านะฮะ เป็นตัวชาร์จไฟให้ให้แบตเตอรี่ตัวนี้นะฮะ แล้วก็เอาขั้วสองขั้วเนี้ยไปจ่ายกับ อ่า เมนบอร์ดข้างในนะครับ ผมประกอบไปแล้วผมไม่ได้ทำให้ดูนะฮะ ก็หลักการมันก็มีแค่นี้นะฮะ ก็คือแบตเก่ามันเสื่อมนะครับ ก็ใช้ หนึ่งแปดหกห้าศูนย์ นะฮะ มันก็ สามจุดเจ็ด โวลต์เหมือนกันนะฮะ แต่กระแสอาจจะไม่เท่านะฮะ แต่อาศัยว่าชาร์จบ่อยนะครับ อาศัยว่าเสียบสายชาร์จไว้เลยนะครับ นี่ ทีนี้ทำไมถึงมาไว้ในห้องน้ำนะครับ ก็คือว่าเอามาเปิดเพลงนะครับ นี่ เอามาเปิดเพลงในห้องน้ำนะครับ เอาเปิดเพลงในห้องน้ำโอเคนะครับ ก็มันทำอะไรไม่ได้แล้ว เข้าเว็บอะไรก็ช้านะครับ ก็เลย อ่า โหลดเพลงใส่ Memory ไว้นะครับ ใส่ Memory Card นะครับ ใส่ไว้ตรงนี้นะฮะ ใส่ไว้แล้วก็เปิดเพลงข้างในนะครับ โอเค เดี๋ยวผมเปิดให้ฟังเลยแล้วกันนะ เดี๋ยวผมเอาอ่าติดตั้งไว้ในห้องน้ำเลยนะฮะ แล้วก็เดี๋ยวจะเปิดเพลงให้ฟังนะครับ อ่า มาแล้วครับ ตอนนี้ผมติดตั้งเสร็จเรียบร้อยนะครับ ตอนนี้ผมติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ดังภาพที่เห็นเนี่ยนะครับ เสียบสายสัญญาณ ไปป้อนให้กับซับวูฟเฟอร์นะฮะ ติดข้างบนเลยในห้องน้ำนะฮะ กันกลัวน้ำนะฮะ ก็สายชาร์จนะครับ ก็เก็บไว้ตรงนี้นะครับ สายชาร์จเนาะ สายชาร์จนะครับ เปลี่ยนแบตเตอรี่ปุ๊บก็เปิดได้ตามปกติฮะ แต่เป็น Android เวอร์ชันเก่านะครับ ติดตั้งก็ไม่ใช่ ไม่ได้คิดอะไรมากครับ ก็ cable tie นะครับ cable tie รัดเลยนะฮะ ติดกับกับบล็อกห้องน้ำเลยนะฮะ โอเค เปิดเพลงอะไรดีครับ ที่มันไม่ติดลิขสิทธิ์ อืมเพลงอะไรดีครับ เพลงอะไรก็ได้เนาะ ไม่เป็นไรครับถ้ามัน ยอดคนดูเยอะๆหรือติดลิขสิทธิ์เดี๋ยวผมค่อยปิดเสียง เพลงไว้ก็ได้นะฮะ เพลงอะไรดี น่าจะกระหึ่มพอสมควรนะครับ ก็เอาไว้แค่นี้นะครับเป็นไอเดียสำหรับเพื่อนๆนะที่มี แท็บเล็ตเก่าอย่าทิ้งนะฮะแท็บเล็ตเก่านะฮะอย่าทิ้งเอามาใช้ประโยชน์ อย่างนี้ได้นะครับฟังเพลงในห้องน้ำดูเวลาในห้องน้ำหรือเรารีบ ตอนเช้านะฮะก็ ใช้ดูเวลา นะครับใช้ดูเวลาได้ ครับถ้าล็อกหน้าจอมันก็ ตัวหนังสือมันก็โตพอสมควรนะฮะตอนเช้าก็ กดดูเออกี่โมงแล้วเนี่ย รีบไปทำงานนี้นะครับ ก็ใช้ประโยชน์จากมันได้นะครับ โอเคครับก็ เอาไว้เพียงแค่นี้นะครับคลิปนี้นะฮะเอาเพียงแค่นี้นะครับซ่อม แท็บเล็ตเก่านะฮะแท็บเล็ตเก่าอย่าทิ้งอย่างนี้อย่างนี้แล้วกันนะฮะใช้ประโยชน์จากมันได้นะครับ โอเคไปแล้วครับสวัสดีครับ